สตาร์ลักซ์บินมาจากไทเป 3 ชั่วโมง 10 นาที Airbus A350-900 พี่น้องลง landing แล้วเรียบร้อยครับผม เพิ่นสิแล่นมาฮอดข่อยบ่น้อ ฝนตกครับผม อยู่ทาง มองเข้าไปทางดอนเมืองน่ะฝนตก พุ้นละ สุวรรณภูมิแดด แดดแฮงคัก แล่นมาบ่ไกลครับผม มันสิเลี้ยวขวาออกไปแล้ว เลี้ยวขวาออกไปส่งผู้โดยสารพุ้นละครับผม อาคารจอดพุ้นละครับ อาคารหลุมจอดผู้โดยสารพุ้นละ นี่ มื้อนี้มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งเด้อ จากเพิ่นลงมาแตะรันเวย์ก็ใช้เวลาบ่ถึง 2 นาทีก็ออกจากรันเวย์หลักได้ละครับผม ก็สิมีอีกลำหนึ่งกำลังลงมาตามกันมา ก็สิเป็นอยู่จั่งซี้ตลอดล่ะครับผม สนามบินสุวรรณภูมิ เพราะว่าเครื่องบินลงหลายแฮง หนาแน่นครับ ช่วงบ่ายก็ยังบ่หนาปานใด บ่หนาแน่นปานใด แต่ว่ายามมื้อแลง ค่ำไปกว่านี้ก็สิมาหลายล่ะครับผม นี่ลำน้อยกำลังลงมาครับ ห่างกัน 2 นาทีครึ่งพี่น้อง 2 นาทีครึ่งต่อหนึ่งเที่ยวบิน คือลำว่างหั้นออกจากรันเวย์ได้ก็ 2 นาที ลำนี้ลงมาก็ 2 นาทีครึ่ง ระยะห่างครับผม ปลอดภัย นี่มาแล้ว ข่อยบ่ลงรถเด้อ มื้อนี้ข่อยฮ้อน แดดแฮงครับผม โอ้นไปแล้วลำใหญ่เพิ่นแล่นไปแล้วพุ่นน่ะ ลำน้อยมันก็แล่นเลี้ยวใกล้ๆนึงดอกนะ เลี้ยวไปแล้ว เอาส่ำนี้เด้อครับเด้อ จั่งว่ากันใหม่ครับผม พ้อกันคลิปต่อไป